หลังจากที่เฮา สับปลาเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมเครื่องไว้ก่อนพี่น้อง สั่งตรงจากเมืองเลยครับเชฟ เฮ็ดกับข้าวแซ่บเพิ่นนี่ ยอดเลย เตรียมเครื่องไว้ก่อนพี่น้อง สั่งตรงจากเมืองเลยครับเชฟ เฮ็ดกับข้าวแซ่บเพิ่นนี่ ยอดเลย หม้อต้มก็เดือดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งหม้อต้มกัน เครื่องปรุง ก็บ่มีหยังหลายครับ สไตล์ลูกทุ่งอีสานลูกอีสาน
กินคนมันเลย ปล่อยมันสุกเลย เบ็ดมัน
ของกินทั้งนั้นเลย
เออนะอยู่กับมีดน่ะ
นั่นน่ะลูกใหญ่ๆน่ะ นี่ลูกใหญ่ๆ เออกินได้ เอาไปทุบ เอาไปแช่ไอ้
หอนบ่เดือดว่ะ
น้ำปลาชูรสครับพี่น้อง
แต่มันห่อนอยู่มันห่อนอยู่
ต้องเก็บมะเขือนี่เฮาต้องก้มต่ำๆครับพี่น้อง อาจารย์บ่เห็นดอกมันบังตา ยกใบขึ้นเลย
เห็นแล้ว
หน่อยหนึง
หลายแล้วเนี่ยเทียบเลย แล้วอันกินมาเบิดหลายมันเผียวไหลเคียขึ้นทำไมพูดอ่ะ พอก่อนพักกันไหม
Okay. Yeah.
ครับกินต้มปลาเท ยอดบักเขียบป่ะ
เออก็เห็นแต่เสียงเพลวแล้ว
แซ่บเลย มันบ่ขิว ผู้ใดว่ายอดบักเขียบขิวไปใส่ต้มปลาบ่แซ่บบ่ขิว โอ้จะเอา
ครับ ยอดสะเดาครับโอ้โหใส่กับลาบปลานี่แซ่บอีหลี งามครับงาม นี่โอ้ยขมลำๆเลยกำลังงามเลย นายจานโอเคบ่รุ่นนี่
โอ้สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเนาะ
สะเดาหวาน
อันนี้กำลังพอกินเลยเนาะแต่ใบเขียวแล้วมันสิ
ต้นส้มกบผมป่ะเนี่ยต้นกินเมียงนั่น
บ่แม่นดอกต้นหยัง ต้นย่อต้น
ต้นคือกันเลยกับใบส้มกบ โอ้ ต้องไปล่างอีกด้วย โอ้มีแต่หยอดงามๆว่ะ พี่ซะหน่อย งามว่ะเนี่ย อ๋อกินในขี้คมไปเลยครับ
ขี้ขม เอาแล้วแต่ผู้มักเนาะ
เนี่ย มาคือแล้วต่อ อ๋อนี่พอแล้ว อะไรอีกวะเนี่ย ไม่ยังอีก
เบิดแล้วเดี๋ยวติดตามต่อไป ตั้งน้ำล้วนปลาก่อนนะครับเด้อล้วนปลาให้สุกก่อน สูตร นี่มันก็แล้วแต่ผู้ใดมักครับบางคนก็ เอาน้ำต้มไปลวกกับเนื้อปลานะครับเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเราใส่
แต่ผม ว่ามัน
มันต้องใส่กิน ใส่รถ
ผมชอบแบบนี้ดีกว่าเอาล้วนไปเลย ล้วนให้สุกไปเลย ง่ายๆดี
กระทะมันบาง มันต้องใส่น้ำ
คือให้มันสุกแบบ
ใส่ไป
100% นะครับ ถ้าเราเอาน้ำต้มไปลวกไปหยังมันก็
ฟังดิ
สุกๆดิบๆนะครับพี่น้อง ก็แล้วแต่ผู้มักครับผม
ลูกหนึ่ง
คั่วครับพี่น้อง คั่วให้สุกก่อนเราค่อยกินนะครับเด้อ สไตล์ลูกอีสานต้องแบบ
ลงปองอยู่กลัวไปเลย
ถ้าเป็นปลาธรรมดาธรรมชาติของเราเนี่ยเราก็ต้องให้มันสุก ถ้าเป็นปลาทะเลผมก็กินดิบคือกันแหละแต่ผมบ่เคยได้กินดอกเพราะว่าผมบ่เคยไปทะเล
ปลาหนึ่งไม่เคยกินสุกเลย
ปลาหยัง
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องผมบ่เคยกินสุก
เปิดปลาในใส่เลย
เปิดกินเลย <laughs> มาครับมาพี่น้องถึงเวลาปรุงแล้วครับ จากที่เฮาล้วนสุกแล้ว ถึงเวลาปรุง กะ ผงนัวครับใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่หลายหัวลูก
แต่เชฟใส่หลายอีหลี
โอ้ยทำนี่ว่าหลายดอก
มันจะได้แซ่บแห้งๆ
ละ
ตามด้วย ข้าวคั่วครับพี่น้อง ใส่หลายก็บ่ดีมันไหน
หยา
มันติดแขว
มันแหย่
ผู้ใดแขวแม่งก็หลีกเลี่ยงในหน่อยนึงครับข้าวคั่วมันค่าแขว เนาะมักนาวมาใส่จาน
เหลือแล้วเนาะ
โอ้ พร้อมทุกอย่างเลยนี่
โอ้ผมลืมเอาน้ำมาฝากลืมเลย
สตูดิโอนี่
ต้นอยู่บ้านไม่เท่าเต็มเลย
ครบสูตรครับ
เต็มต้นเลย
สตูดิโอลูกอีสานทุ่งนาขาลูกอีสานสายล่าขาซิ่ง โมเมนทุ่งหน้ามือป่าแล้วครับทุ่งหน้าสายล่า เบิ่งเอาเบิ่งเอาเชฟเขาเฮ็ดจังไดไหนเบิ่งเอาพี่น้อง จำสูตรเด้อครับเด้อ สูตรนี้แซ่บ แน่นอน
สูตรเขาลูกวัดบ้านดิ
เบิ่งเอาเบิ่งเอา นี่ครับ อันนี้คือหัวใจสำคัญ หัวใจสำคัญของการลาบปลาเลยครับพี่น้อง ขาดไม่ได้เลย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ห่วย ใส่ตอนบ่หมด
มันยอดมาก
นานแล้วครับพี่น้องหนีละ ไม่ต้องใส่หลายเอาแค่แบบ
บ่หยอดนั่น
นัวๆครับ
ปล่อยไว้
หอมๆนัวๆ
ใส่ทีละก็ปล่อยไว้ ให้แมงวันเขา
ให้แมงวันเข้า
นอนเจาะมัน หอม
ให้นอนเข้าไปพัดจะไล่มันจักหน่อยครับ มันสิแซ่บอีหลี
นอนให้เสียงทางหา
โอ้ยหอมครับพี่น้องหอมหอมหอม น้ำลายแตกเลย ยังขาดยังอีก
กินก่อน
เอาชิม ชิมครับชิม โอ้ย เดี๋ยวขอชิมจักหน่อย
อาบน้ำวะ
เอาหน่อยนึงหน่อยนึง โอ้ แซ่บ แซ่บนัวครับพี่น้อง สุดยอดเลย นี่แหละ เต้สะเดาม่วนแน่จักหน่อย โอ้โหกลมกลม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เราบริย่าง
มันยอดมาก
มังนาวใส่เบิดเลยมังนาว
ย่างกันได้
มังนาวใส่เบิดเลย
ย่างไฟนี่ไฟเผาไฟนี่
เปรี้ยวกำลังดีเลย
เผาแก๊สเลยตัว
เออรถตัวแก๊สกันได้พอตัวแก๊สก็เดือด
แล้วของบ่เหม็น
ฝูงบินต่ำก็มีแน่น้อยนึงครับพี่น้อง ก็เป็นเรื่องปกติ ถ้าบ่มีแมงวันในประเทศไทย ก็คงสิขายยากันยุงขาย แนวติดแมงวันบ่ได้ครับ ทุกอย่างคือธุรกิจ
ที่มีก่อนนะ
ชิมเบิ่ง อุ้ย คักพี่น้องคัก ต้มครับต้ม ใส่หอมแล้วครับพี่น้อง
โอ้ต้มปลาหอม
หอมไหม หอมไหมหนูหอมไหม
หอม
หอมมากเลย
นวลอ่ะ โอ้ นี่
นี่โบแมนเชฟแบงค์เลยครับพี่น้องเชฟโต้งครับผม สุดยอด ยังไงอร่อยไหม ยกนิ้วหน่อย สุดยอดโอ้โหแจ๋วแจ๋ว
ไป
โอ้โห
ไปส่ง
ยังไงแซ่บปะ โอ้โหสุดยอดครับผมสุดยอดโอ้ยแจ๋ว เสร็จแล้วครับพี่น้อง นี่แหละเมนู ปลาที่ว่าไปใส่หม้องมามื้อนี้ เฮ็ดให้เห็นแบบ สดๆเลยครับ บ่มีการสร้างภาพขึ้นมา
กินนี่ของดีกัน
ก็มีฝูงบินตามแน่นิดหน่อยครับพี่น้อง
กินนี่ของดี
เป็นเรื่องปกติ มาครับมากินข้าวกันครับ
ครับแบบปลาตรงนี้โดดครับ
กินข้าวครับพี่น้อง
เรา
ลูกอีสานสายลาคาซิ่ง มากินข้าวกัน คำใหญ่ๆครับคำโอโอเลย ลาบปลาครับ
เอาเกลือขึ้น
หามาได้สดๆ ขาดเบอร์ครับพี่น้อง
หยอด
สะเดาอ่อนครับ เอาไปลวกไฟก่อน หอม หอมเลย ผมไม่เป
มือกล่องหิว
เปครับเปปีกล้วย สุดยอด แจ๋ว
แล้ว
จัดไปจาน
ต้มปลาครับพี่น้อง เดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้
ไข่ปลาครับหากินยากด้วยพี่น้อง ย้ำไข่ โซ้ยโอ้หอนเลย
อันนี้ไว้ให้เจียว ไก่ครับไก่ สุดยอด
ผักที่ดี
ไม่อยากจะเกินนะครับ มันแบบ อยู่ในป่าเนี่ยแซ่บสุดยอดเลย
ยอดบักลิ้นฟ้าครับ
สุดยอดอีดีครับพี่น้อง
ยอดบักลิ้นฟ้าพี่น้อง โดนๆได้กินเที่ย รู้สึกออกรสชาติขมไม่น้อยครับ แต่คนมักนะพี่น้อง โอ้
บวยปิดคลิป ไม่หยุด ไปปิดคลิปแล้ว
ไปปิดคลิป
ไปเจอเจ้าชู้เนี่ย อุ้ยเสียเลยว่ะ โอ้เพชรครับพี่น้องเพชร เดี๋ยวอีกคำหนึ่ง
เอาเนี่ยโซ่พี่น้อง มันที่เด็ดมันต้องนี่ โอ้ยเป็นหมาบ่เสียบเลย เอาปิดคลิป
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ทำนี่แหละครับพี่น้อง ฝากช่องลูกอีสานสายลาคาสิ่งไว้ซ้ำนี่แหละ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามมาด้วยครับถ้าชอบคลิปนี้ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ ผมเชฟโต้งแล้วก็
มือกล้อง
พันเยี่ยม มือกล้อง ติดตามกันไปครับเป็นกำลังใจให้กันสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม
ครับ เห็นไหม